สวัสดีครับผมนิวเคลียร์เบต้าฟาร์มนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำไรแดงน้ำใส ที่ทางฟาร์มเรานะครับทำเพื่อ เพาะไรแดงเอาไว้อนุบาลลูกปลากัดของเรานะครับ อุปกรณ์ส่วนผสมก็มีไม่มากครับ 1 กากน้ำตาลครับ 2 ผงชูรสครับผงชูรสที่ซื้อตามร้านค้าได้เลยครับส่วนกากน้ำตาลใครที่ถามว่าหาซื้อที่ไหน กากน้ำตาลนะครับก็จะหาซื้อตามร้านเกษตรทั่วไปก็มีนะครับเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายครับไม่แพงนะครับน้องๆไปดูกันได้ แล้วก็มีน้ำครับน้ำ15 ลิตรนะน้ำ15 ลิตรเป็นน้ำประปาน้ำบาดาลน้ำฝน น้ำตามห้วยหนองคลองบึงใช้ได้หมดนะครับแต่ขอว่าตักขึ้นมาแล้วหรือเอาออกมาแล้วพักไว้ 1-2 วัน น้ำประปามันจะมีคลอรีนครับให้เราเอาพักไว้ตากแดดไว้ 1-2 วันนะครับแล้วก็ อันดับแรกเลยเราจะมาใส่ อันดับแรกเราจะมาใส่ กากน้ำตาลเนาะกากน้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะกากน้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะแบบที่ผมใส่นะ คน แล้วก็ล้างช้อนเอาที่ช้อนออกให้หมดนะครับ นี่นะครับเอามือเลยขออนุญาตใช้มือนะ ไม่ต้องกลัวปลาเป็นโควิดนะครับ ขออภัยที่เสียงรถค่อนข้างดังนะพอดีบ้าน ติดถนนนะครับมันก็จะมีเสียงรถรบกวนนิดนึง ตอนนี้กำลังสร้างฟาร์มอยู่เดี๋ยวฟาร์มเสร็จก็จะเงียบละ ก่อนอื่นเลย คน แล้วก็ละลายกากน้ำตาลให้หมดนะครับที่อยู่ที่พื้นที่อยู่ที่ก้นกระมัง ละลายให้หมดต้องหมดนะครับมาจะขออนุญาตละลายแป๊บหนึ่ง พอละลายเสร็จนะครับมันก็จะเป็นสีอย่างนี้เลยนะละลายย้ำนะครับว่าก้นบ่อต้องละลายให้หมดนะครับให้มันเข้ากันกับน้ำเป็นอย่างนี้เลยนะ ต่อไปผงชูรสนะครับส่วนประกอบต่อไปผงชูรส1ช้อนชานะครับ1ช้อนชา1ช้อนโต๊ะเท่ากับ3ช้อนชา นิดนึง ประมาณนี้ครับ โรยลงไปเลย โรยลงไปแล้วก็ หลังจากนี้นะครับจะเป็นการเติมออกซิเจนให้น้ำนะครับ จะเป็นการเติมออกซิเจนให้น้ำที่เราจะเอาไว้เลี้ยงไรแดงนะ ก็คือเราจะใช้ เป็น ไอ้นี่ก็ได้ตักขึ้นมา เทราดลงไปอย่างนี้ผมขอให้ทำอย่างนี้ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับยิ่งทำเยอะยิ่งดีนะ ทำไป 5-10 นาทีนะ นี่นะครับ เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนะ เราจะยังไม่ปล่อยไรแดงลงไปเลยนะ ทิ้งไว้ 15 ถึง 20 นาที แล้วเราค่อยมาปล่อยไรแดงลงไปในน้ำนี้นะครับ นี่ 15 ถึง 20 นาที เราค่อยมาปล่อยไรเมื่อครบ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ หลังจากที่เราตีน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ให้พักให้เอาไรแดงลงเลยครับ ต่อขั้นตอนต่อไปคือไรแดงลงเลยครับ แล้วก็รอ 2-3 วันนะครับไรจะบูมขึ้นมาให้เราเห็นเลย แล้วก็สูตรนี้จะอยู่ได้แค่ 5 วันนะครับ พอวันที่ 5 เราตักทำใหม่เลยตักลูกไรในกระมังนี้ไปทำอีกกระมังหนึ่งได้เลยครับ สูตรนี้อยู่ได้แค่ 5 วัน สูตรนี้ ที่ผมใช้อยู่ที่ฟาร์ม จะโดนแดดหรือไม่โดนแดดก็ได้นะครับ แต่ของผมไม่ให้โดนแดดนะ ผมอยู่ในบ้านเลย แต่ถามว่าโดนแดดได้ไหมโดนได้นะครับ แต่ขอเป็นแดดอ่อนๆนะครับ เมื่อ กากน้ำตาลโดนแดดจะทำให้เกิดฝ้าบนน้ำนะครับ จะทำให้ออกซิเจนลงไปไม่ถึงไรนะ ถ้าจะโดนก็โดนแดดอ่อนๆนะครับ และ สำหรับใครที่หาไรแดงไม่ได้นะครับ ทางพี่ มีไข่ไรแดงจำหน่ายนะครับ ถุงละ150 บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ ฟักเป็นตัวแน่นอน 100% ครับ เพราะว่าที่ฟาร์มนี่ตอนแรกก็หาอะไรไม่ได้ครับ ก็ ไปหาไข่ไรแดงมาฟักนี่แหละครับ จะทำให้มี อาหารอนุบาลลูกปลานะครับ อาหารอนุบาลลูกปลาที่ดีสุดคือไรแดงนะ ตอนนี้นะครับที่รู้สึกนะที่ลองทำก็จะเป็นไรแดงจะดีที่สุดแล้ว ถ้า ใครมีอะไร จะสอบถามก็สามารถสอบถามมาในคอมเมนต์หรือจะเข้าไปในที่เพจก็ได้นะครับ เพจชื่อ ปากัดนิคมพัฒนาระยองนะครับ หรือ Nuclear Betta Farm นะครับ search ใน Facebook เจอเลยนะครับ Nuclear Betta Farm นะครับ มีอะไรสอบถามมาได้ ถ้าสนใจปลาสนใจอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ เป็นฟาร์มน้องใหม่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ หลังจากผ่านไปวันหนึ่งนะครับ เราจะเห็นการแตกตัวของไรแดงนะครับ ดูนะครับ มันจะมีไรตัวเล็กๆนะครับ อยู่นะครับ นั่นคือการแตกตัวของไรนะครับ นี่เพิ่งผ่านไปวันเดียวนะครับ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ เพราะเมื่อคืนทำประมาณ 3 4 5 ทุ่มครับ ตอนนี้เพิ่งทุ่มกว่าๆเองครับ การแตกตัวของไรดีมากนะครับ สูตรนี้ แนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ เกาะอยู่ตามขอบนั่นลูกไรหมดเลยนะครับ นี่ครับ